ช่องตลาดรถ YP สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ขอนำเสนอ Toyota ตองหนึ่งครับ ปี เก้าหก สภาพสวยพร้อมใช้งาน ภาษี หกสี่ ไม่ขาด เสนอขายในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ รถสวยพร้อมใช้งาน ตัวถังสวยเดิมบาง เครื่องนิ่งเงียบ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ช่วงล่างมีเสียงนิดหน่อย ไฟฟ้าใช้ได้ครบ พิกัดดูรถสายสี่กระทุ่มแบนครับ ส่วนเบอร์โทรและรายละเอียดอื่นๆ ผมขอใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ นี่ก็รีวิวมาชมกันรอบๆคันก่อนครับ สุดท้ายแล้วครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ